สงบใจเพราะไม่รับรู้อะไร ช่างเปราะบางและไม่ยั่งยืน นักปฏิบัติธรรมจะคุ้นเคยกับความสงบประเภทนี้ คือเวลาที่อยากได้ความสงบก็จะปิดตา ให้จิตอยู่กับที่ เช่นอยู่กับลมหายใจ หรืออาจจะอยู่กับคำบริกรรม เช่นพุทโธ สัมมาอรหัง เพื่อเกาะเกี่ยวจิตใจไว้ ไม่ให้ไปรับรู้อะไรทั้งอดีตและอนาคต หรือปัจจุบันรอบตัว ก็จะได้ความสงบสมใจ แต่ความสงบแบบนี้มีข้อจำกัดคือ ต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมมาก หากเรากำลังนั่งสมาธิอยู่ในห้องแอร์ แล้วมีใครสักคนส่งไอจาม หรือหากมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมากลางห้อง หรือมีเสียงรบกวนจากภายนอก ใจเราก็จะไม่สงบแล้ว นักปฏิบัติธรรมหลายคนจะพบว่าความสงบใจที่เกิดจากการไม่รับรู้อะไรนั้น มันค่อนข้างจะงอนแง่นคลอนแคลนง่าย นักปฏิบัติธรรมคนหนึ่ง ปฏิบัติธรรมอยู่ในห้องแอร์ทั้งวัน ขณะปฏิบัติอยู่ก็สงบมาก เวลาย่างเท้าซ้ายขวาจิตก็นิ่งอยู่กับการเคลื่อนที่ของร่างกาย ปฏิบัติปฏิบัติธรรมจนถึงสี่ห้าโมงเย็น ครั้นได้เวลาเลิกก็กลับลงมาห้องประชุม เพื่อจะขับรถกลับบ้าน มาพบว่ารถของตนเองถูกรถอีกคันจอดซ้อนคัน เกิดโมโหขึ้นมาทันที ส่งเสียงด่ารุนแรงมาก ความสงบที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันอันตรธานหายไปหมด เพราะประสบกับสิ่งที่ไม่สมควร ไม่ถูกต้อง หรือสิ่งที่ขัดใจ จิตจึงกระเพื่อมโทสะเกิด ผลก็คือใจไม่สงบเสียแล้ว แถมยังประดาน บันดาลโทสะที่มากและรุนแรงกว่าตอนไม่ปฏิบัติเสียอีก อย่าคิดว่าถ้าเราใจสงบ เพราะตัดการรับรู้แล้วจะพบสิ่งที่น่าพอใจตลอดไป เราต้องยอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถจะพบเจอเหตุการณ์ที่น่าพึงพอใจได้ตลอดเวลา แม้วันนี้อาจจะไม่มีอะไรมาขัดใจเรา แต่พรุ่งนี้ก็อาจจะมี เราไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆที่แวดล้อมเราให้ถูกใจเราได้ไปทั้งหมด แม้แต่คนใกล้ชิด เช่น ลูกสามีภรรยาลูกน้องก็อาจทำอะไรที่ไม่ถูกใจเราได้ นับประสาอะไรกับคนไกลตัว ดินฟ้าอากาศการจราจร และเราก็หนีมันไม่พ้น เราต้องเจอต้องสัมผัสต้องได้ยิน ได้เห็นได้รับรู้สิ่งที่ไม่ถูกใจเรา เราตัดการรับรู้สิ่งต่างๆ ไม่ให้มีการรับรู้ได้เพียงชั่วคราว สุดท้ายก็ต้องออกมารับรู้ เพราะฉะนั้นหากเราพึ่งแต่ความสงบแบบนี้ก็คงไม่พออย่างแน่นอน
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ